แพ็คไปก็ตื่นเต้นไปค่ะ ไอดอลที่ตัวเองชอบมาผ่อนมือถือด้วย แน่นอนค่ะว่าคนที่ชอบมาซื้อออเดอร์นี้จะต้องพิเศษ ผ่อนมือถือเครื่องเดียวให้ iPad ไปอีกหนึ่งเครื่องค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนจะต้องรู้จักแน่ค่ะ เป็นน้องกระแตผู้ติดตาม 3.2 ล้านค่ะ น้องจะชอบทำคลิปแม่สอนทำกับข้าวค่ะ ดูไปก็นึกถึงแม่ตัวเองทุกทีเลยค่ะ เห็นคลิปน้องทุกแพลตฟอร์มจริงๆค่ะ เห็นทีไรก็หยุดดูตลอดเลย น้องผ่อนเป็น iPhone 14promax 256GB ยอดเหลือ 46,000 เครดิตผ่านรอรับเครื่องค่ะ มีลูกค้าหลายๆท่านเลย ที่ทางบ้านทำสวนผลไม้ก็ส่งผลไม้มาให้ทานทีละหลายๆลังเลยค่ะ ลูกค้าร้านเราเนี่ยน้ำใจล้นเอ่อมาก ร้านเรายิ่งไม่เคยจ้างคนดังคนไหนรีวิวมาก่อนเลยค่ะ มีแต่ลูกค้าที่บอกต่อกันมา อย่างน้องคนดังเจ้าของออเดอร์นี้ บอกพี่ทอยว่าไม่ต้องจ้างหนูเลยค่ะ เพราะหนูจะรีวิวให้อยู่แล้ว ดีใจมาก ดีใจจนน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ใจฟูมากๆเลยค่ะ ทอยเป็น FC น้องกับคุณแม่อยู่แล้ว ใกล้วันแม่พอดีเลยค่ะ ของน่าจะถึงทันวันแม่พอดีเลย ทอยเลยให้ของขวัญคุณแม่ไปด้วยนะคะ ด้วยความที่ทอยเปิดร้านมือถือก็ไม่รู้ว่าจะให้อะไรดี ก็เลยให้ iPad คุณแม่เป็นของขวัญวันแม่เลยละกันนะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ และก็ไม่ปวดหลังค่ะ และก็ทำคลิปน่ารักๆแบบนี้ให้ FC ดูทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นอาจจะคิดว่าไม่ใช่คนดังจะได้แบบนี้ไหม ต้องขอบอกเลยค่ะว่าของแถมทุกชิ้นทุกรอบทอยคัดเองกับมือเลย อาจจะได้ของแถมแตกต่างกันไปบ้าง แต่ได้เยอะทุกคนค่ะ ไม่อยากให้ลูกค้าโฟกัสที่ของแถมมากไปค่ะ เพราะว่าทอยแถมให้ฟรีนะคะ จริงๆจะแถมหรือไม่แถมก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของทางร้านค่ะ เก็บเงิน 5,000 ถึง 8,000 เนี่ยไว้ซื้อรถซื้อบ้านก็ได้ แต่เห็นลูกค้าชอบก็เลยหามาแถมให้ค่ะ แต่ก็ขอขอบคุณที่ไว้ใจกันนะคะ ทอยซาบซึ้งทุกการอุดหนุนเลยค่ะ